มาจ้า
ตำน้ำพริกค่ะ หั่นปลาให้เป็นชิ้นๆค่ะ แล้วตั้งไฟให้เดือดนะคะ นี่ค่ะ สุกพอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเราก็มาทำน้ำสำหรับปรุงรสค่ะ มีน้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาล มะพร้าวก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ เครื่องผัดลงไปเลยค่ะ นี่ผัดให้หอมนะคะ เอาน้ำพริกมาผัดให้หอม
ปลา
โอ้หอมเลยค่ะ หอมเลยค่ะ หอมแล้วเอาปลาที่เราลวนไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เราเป็นสวแล้ว เราต้องทานแบบไม่ทอดนะคะ ทำไมต้องผัดผัดปลาก่อนล่ะคุณย่า
ไม่ต้องการให้มันเละเหรอ
การผัดปลาก่อน จะทำให้ปลาของเรา
อย่างนี้ตอนเที่ยงคืนก่อน
ไม่คาวค่ะ
ทำให้สุกด้วยนะคะ
นุ่ม นี่ได้ที่หอมจังเลยปู
สุกยัง แปด
หอมค่ะหอมหอมมากๆเลยจ้ะ
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะปลา
นี่มาดูค่ะคุณปู่เขาทำวันนี้ นี่
โอ้โหนี่นะคะ
ปลาผัดเลยนะปูปลาผัดกะเพราสูตรสำหรับวัยชราอย่างเราค่ะ
ใส่น้ำพริกด้วยนะคะ
น่ใส่น้ำ
โอเคี ใส่เลยค่ะเราปรุงเรียบร้อยแล้ว
ที่เราปรุงไว้ ลงไปเลยค่ะ เมื่อปลาเราสุกแล้ว
แล้วก็
ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็คนสักหน่อย
ที่เหลือ น้ำล้างกระทะ
พอคนแล้วได้ที่แล้วเราก็ปิดฝาเลยจ้า
น้ำเยอะเลยไหม
มันจะเยอะไปนิดนึง
นี่คนกระปูคนค่ะ
อะไรเงี้ยเหรอคะ
คนเข้าไปเลยค่ะ เอาดูสิคะสุกหรือยัง สุกแล้วจ้ะ สุกแล้วจ้า
ผัดกะเพราเลยค่ะกะเพราปลาสูตรคุณปู่ค่ะ
น้ำก็จะพอดี
น้ำพอดีเลย ว้าวน่าทานไหมคะ ว้าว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 นี่แหละค่ะข้าวสวย แล้วก็ไข่ดาวน้ำนะคะ อย่างนี้
พอละ
พอได้เหรอปู่พอได้ค่ะพอได้ค่ะ
อืม
ตักเลยจ้ะปู่ตักเลยจ้า
ผัดกะเพราปลาค่ะเคยเห็นไหมคะ เคยทานไหมคะ
โอ้โห น้ำมันเข้มข้นจริงๆปู่
กะเพรา กะ
หอมทะลุจอเลยค่ะ
กะเพราปลา
หอมไหมคะเพื่อนๆ
สูตรคุณปู่ค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ ดูสิคะ
น่าทานไหมคะน่าทานไหมคะไปลองทำกันนะคะ
เนื้อยังเป็น ชิ้นอยู่เลยค่ะ ว้า
ทำ
ว
ง่ายๆสูตรสำหรับสว
น่าทานจังเลยปู่
ใหญ่ใหญ่ตรงนี้
ค่ะ ไปค่ะสูตรที่ดีต่อสุขภาพนักแลค่ะ
ใช่ นี่คือ
ได้ พอแล้วเอาให้ใหญ่ อ่ะเอา
โอเคค่ะ นี่ค่ะกะเพราปลา มาจ้า เห็นไหมคะนี่ กะเพราปลาสูตรคุณปู่หนึ่งเดียวในโลกค่ะหนึ่งเดียวในโลกสูตรนี้ ชิมสิคะปู่ชิมกันนะคะอืม อ้าว ลืมเอาตะหลิวมานะคะเอ้ยลืมเอาอะไรนะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ หนึ่งเดียวในโลกค่ะหนึ่งเดียวในโลกนี่ เป็นยังไง อืม อร่อยมากค่ะอร่อยมากค่ะ